ถ้าเกิดว่าเป็นไข้ค่ะ แล้วก็เออไม่อยากกินพาราในทางแผนไทยมียาลดไข้เยอะมากเลยค่ะอาจารย์ ความแตกต่างแล้วก็การเลือกใช้ค่ะ
ขอแบ่งยาแผนไทยก่อนเป็นสามชนิด ยาแผนไทยชนิดแรกก็คือเอ่อเป็นพวกที่มีรสขมนะคะเป็นพวกยาแก้ไข้ซึ่งแผนไทยจะเขียนว่าแก้ไข้ตัวร้อน ตัวที่สองคือยาเขียว ยาเขียวเนี่ยเป็นพวกที่มีฤทธิ์เย็น ส่วนใหญ่จะเป็นใบไม้ เพราะนั้นรสมาจากรสเย็นก่อน และรสขมมาตามหลังนะคะ
อ่า
แล้วก็ตัวสุดท้ายคือยาขม ยาขมนี่จริงๆไม่ใช่ยาไทย แต่เป็นยามาจากจีนนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้แก้ร้อนใน แต่ปัจจุบันนี้ก็มีการเอามาใช้แก้ไข้ได้เหมือนกันนะคะ ก็แบ่งคร่าวๆเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆทีนี้ในสามกลุ่มนี้เนี่ยมันจะใช้แตกต่างกันอย่างไรนะคะตัวแรกคือยาแก้ไข้ตัวร้อนที่ส่วนใหญ่สมุนไพรจะเป็นรสขมนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นยาจันทลีลา ยาประสาจันแดง ประสาฟ้าทลายโจร หรือยาจันทหฤทัย ยาอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ส่วนใหญ่ที่ออกมาในท้องตลาดก็จะเป็นพวกกลุ่มที่ขมมากกว่าเย็นนะคะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ใช้ได้กับไข้ทั่วๆไปเลยค่ะ เมื่อไหร่ที่มีอาการไข้หวัด มีอาการไข้ขึ้นต้น ก็ให้ใช้เลือกใช้ยาพวกนี้ก่อนได้นะคะ
อืม
ถ้าเป็นยาพวกยาเขียว กลุ่มยาเขียวเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เย็นมากกว่าขม เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้ก็จะเลือกใช้สำหรับไข้ที่มีพิษ คำว่าไข้ที่มีพิษของไทยเนี่ยอย่าเพิ่งตกใจนะ พิษตรงนี้ไม่ใช่ poison ของฝรั่งนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่พิษที่แบบว่ามันเป็นพิษจริงๆอ่ะ มันเป็นพิษเกิดจากไข้ ซึ่งในแผนปัจจุบันเขาอาจจะยังไม่ยอมรับนะ แต่เวลาเราไปค้นข้อมูลจริงๆ ก็จะพบว่าเมื่อเรามีไข้เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมี free radical หรือมีพวก oxidative stress เกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้แผนไทยจะใช้คำว่าพิษแทนนะคะ จริงๆมันมาด้วยกัน เวลาเราเกิดการติดเชื้อหรือว่ามีอะไรแปลกปลอมเข้ามาเนี่ย การที่พวกแมคโครฟาจหรือว่าพวกไอ้ภูมิคุ้มกันของเรามากินเชื้อ มันก็เป็นของเสียนะคะ พอมันกินเสร็จมันต้องเป็นของเสียที่ร่างกายต้องกำจัด แล้วอันนั้นอ่ะแผนไทยก็เรียกว่าพิษ นะคะ
อืม